สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับช่องนันสปิว channel นะครับวันนี้ก็มาหา สั่นตอก ชุด limited นะครับ วันนี้ก็เอามา test ให้ลูกค้าอีกหนึ่งชุดนะครับ อีกหนึ่งชุดนะครับ วันนี้ออกมา test อีกหนึ่งชุดนะครับ ก็จะเป็นหมายข้างทางนะครับ หมายทางมาเส้นโชคชัยนะครับ ก็ใครอยากมาสั่นก็มามาเลยครับ อยู่ถนนสองสี่ครับเส้นถนนสองสี่นะครับ นะครับมา test ให้นานา อะไรนะดูด่านขุนทดครับ ด่านขุนทด เราไปติดตามรับชมกันเลยนะครับ ว่าจะมีผลงานไหม ไปครับ เยอะนะออกมา test ให้แล้ว อืม หนึ่งแต้มมาแบบเงียบๆเลย สังเกตดีๆ มาดูไส้ครับมาดูไส้มาดูไส้ มาดูไส้ครับ มาดูไส้ big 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 ครับ big big นี่พี่น้อง big big เลยไส้ใหญ่ๆเลย ไม่ได้ลองเลยพี่น้อง มา test ตอกให้ลูกค้าครับ ตัวแล้ว ไม่ได้ลองเลยพี่น้องเอ้ย ออกมาแบบนิ่มๆเงียบๆเลย ตอก ชุด limited นะครับเหมือนเดิมครับ ตอนนี้กำลัง ลูกค้ากำลังติดใจครับ ครับ ดูใกล้ๆครับสวยๆครับชุด limited นะครับ ไม้เก๋ๆเลยนะครับ ออกมา test ให้ลูกค้า อยู่อำเภอด่านขุนทดนะครับ ตาเลยเด้อนาเด้อ test ผ่านแล้วหนึ่งตัว สั่นแป๊บเดียว ลองดูนี่แกแต้มสองตัวใหญ่อยู่ แต้มสองครับ แต้มสองแต้มสอง ตัวใหญ่อยู่ วิ่งมาสองตัว ได้ยิงตัวหนึ่งครับ พี่น้องดูใส่ กระโดดด้วยกระโดดด้วย พี่น้องดูใส่ใส่ใหญ่ด้วยนะนี่ แต่พี่สองแล้วพี่ตอกพี่เขาดีจริงว่ะ ตอกพี่เขาดี หมานหมานหมาน เก็บหนูก่อนนะครับ ทีเดอร์พี่แต้มที่สองละ ปลา ตอกหมานจริงตอกคุณ แต้มที่สองแล้วพี่น้อง แต้มที่สองแล้วไปต่อครับเทสตอกให้ลูกค้าครับก่อนส่งนะครับแต้มที่สองแล้วนะครับ